มาแล้ว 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 ไทบ้านกกอกเขาเจ้ามาหยังหั่น หึ ไทบ้านกกอกเขาเจ้ามาหยัง
กกตูมมาด้วยนะ
เอากกตูมก็มาติ โอ้ บ่แม่นมาแต่บ้านกกอก ไทบ้านกกตูม มาเอาลูกเจ้าไปเก็บได้นี่เด้อ จักหน่อยข่อยปิ้งได้ลูกเจ้าฮะ ปิ้งลูกเจ้าหั่นละ อันนี้ก็มาเปิดเพลงใส่ข่อยอยู่นี่
กันเปิดแต่เหิงเท่านั้นมาถ่ายอยู่นี่เฮ็ดหยัง
เขาเปิดมาตั้งนานแล้ว
โอ้ เจ้านี่เนาะ โพดโพบักโมบักแตงหวัดดี อันไทกกอก กกตูม พากันมาหยังเนาะ แฮงเปิดแฮงใส่กับข่อยบัดนี้ <laughs> เว้าสวนนำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย นะครับ เราเป็นจังซี่ โอ้ย แฮงเปิดไปอีกบัดนี้
โอ้ย เบิ่งอยู่แล้วเหรอ
เบาเสียงก็ได้ เบาเสียง พูดแล้วครับ ผมมาแล้ว โอ้ นะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฮะป้า เจ้าบ่ถ่ายคลิปบ่ป้า เจ้าเบิ่งเนาะ บ่ได้เพิ่นเอาหน่อไม้มาฝากอีกแล้วป้า มื้อนั้นมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ว่าเป็นเห็ด มื้อนี้หน่อไม้
แหลมมาแล้ว
มื้อนี้หน่อไม้
กินคือเก่า
หน้าแหลมเป็นหน่อไม้แหละ ป้าแตนบอก
รับ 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 รับหน่อย
รับติ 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 นะ
เจ้าสิอยากเอาเมือฝากยายย้อยอยู่บ่นี่
โอ้ เพื่อสิได้มาดิ
เจ้าก็ต้มไว้
มื้อใหม่พุ่นแล้ว
ต้มใส่ตู้ไว้
โอ้ มื้อใหม่บ่
มื้อนี้เอาให้
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ไม่ได้
โอ้ ตั้งกล้องอยู่ ตั้งกล้องอยู่ ไปฮับ ไปฮับเอา
เอาพ่อแม่อยู่บ่น่ะ
เอามา มา มา มินมาแล้วมิน
เพิ่นนึกว่าอีเบเพิ่นมาได้หั่นเนาะ
เพิ่นมา เพิ่นไปส่อง
โทรไปแล้ว เขาโทรไปแล้ว แล้วทีนี้เขาบอกว่า พี่พลอยล่ะ
ย่างต้มด้วยนะ
ครูพงษ์ย่าพาก็ได้ มันจะกินหมด
ฝากทุกคน ว่าเรากินไม่หมดหรอก
เอาโรคกระเพาะมาเพิ่ม
มา จะรับฝาก
เย็นนี้
โอ้
อันนักแค่ทำหิวให้ยังบ่ว่าง
ขาวๆ หน่อ
แล้วก็หิวอยู่อย่างเงี้ยนะ
เลือกแต่หน่อขาวๆ ก่อน
นี่ค่ะทุกคน
เอา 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 โอ้
คนต้มก็เต็มหม้อนึง
กินจนหน้าแหลมขึ้นหน่อไม้ล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งวาง อย่าเพิ่งวาง ให้ได้ภาพอยู่เมื่อกี้ แบกไหม
โอ้ย
<laughs> แบกไหม แบกไหม เมื่อกี้ข่อยทำบ่ได้ถ่าย เออ แบกไหม เออ <laughs> กล้องเจ้าอยู่พี้เด้ กล้องเจ้าอยู่พี้เด้ เจ้าแบกไหม
ขอโทษเดี๋ยวดูซอง
เออ เอาอีกแล้ว คนมักไม้มาอีกแล้ว
คนมักม่วน บ่ได้คนมักไม้
มากอดป้าแตนเร็ว
กำลังหาพิธีกรอยู่เลยพอดี
ร้องหาแม่จำแม่ได้หรือเปล่านี่เฮ้
ต้มท่านบ่ลุงว่าเยอะละไร
มีบุญ
ไปเถอะ
อันต้ม
กินแล้ว
แล้วนอกขามันจะให้อยู่หรอก
มีหม้อใหญ่ไหมล่ะ
โอ้ย
จำได้ต้มแล้วก็ห่อไปกินแล้วมื้อเช้า
ต้มแต่นี่ไปหาข้ามนี่ก็จืดแล้ว
ต้มแล้วก็ห่อไปกินมื้อเช้าได้เฮาก็ได้
แย่งกิน
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดี
ค่อยต้มบ่ายสอง
ต้ม
ต้มเที่ยงบ่ายสองก็ปงหม้อเมื่อกี้เนี่ย
ต้มนอกขาก็ต้มเลยแกไปเติมระเบิดเท่านั้นละ
เลือกเลยยายดาต้มหน่อไม้ทันด่วน
จ้าต้มหน่อไม้ด่วนเลย
อ้าวมีเตาแก๊สอยู่กับต้มเลยตัวใส่เลย
จ้ะ เขาไปเก็บเห็ดได้เยอะเยอะ
เอาเฮ็ดแล้วมาฟาดลุงแน่ยายดาปะ
ใส่เฮ็ดหลายๆเจ้าเฮ็ดอีหยังเจ้าหลายๆอ่ะ
ว่าอยู่เฮ็ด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 
เฮ็ดอีหยังเจ้าหลายๆอ่ะ
เฮ็ดละโงกเอาลงมาเลยแม่ยายดามันลงมาล่างแข็งแหละ
ถือใจ
เอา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 
เอานะคะตอนนี้
ก่อนลูก
ดูรู้จักความเป็นแม่นะตามก้นแม่ดาต้อยๆเลยอาทิตย์น่ะ แมวจ้า
ใส่ก็ไม่ถูกข้าง
รองเท้าไม่ใส่
ใหญ่ตั้งแต่บ่ถึกค่ะ
โอ้ยสมกับแม่ดาไปหาเห็ดจริงๆเห็ดชิดมาเป็นพุ่งเป็นพวงแกงเห็ด
เดี๋ยวบอกมันดับหน้าทั้งโขกดูสิบอกในคลิปเล่าดำหน้าไว้นะน้ำท่วมก็หน้าไว้นะน้ำท่วมหน้าถึงๆหน้าไปดาดำ ชักหลงเขาอยู่ จะไปดำทั้งคู่
ว่าผัดไปดำหน้าผัดบ่ได้ดำหดจะให้ละว่าจะไปเฮ็ดหยังอยู่ไปหา
เฮ็ดก็เฮ็ดออกแล้วก็ไปหาตาย
พอดีลูกเคยไม่ตันพนาให้
จุดไหน
กระเป๋าไม่ขึ้นรถพี่นวัดเลย
มันจุดไหน
อันนี้เห็ดนึ่งนะนี่อันนี้เห็ดละโงก
อ๋อ
แกงได้เลยเห็ดละโงกอันนี้เห็ดรวมมิตรนึ่งสุกแล้วพร้อมรับประทาน
พอเห็นนี่
กินข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งมือหัน
ลุงก็เห็น
อันนี้อาม่า
โอ้เขากินแล้วกายบอกเขากินแล้วกาย
เบิ่งในคลิป
เอาไฟฟ้าคือมืดแต่เป็นแต่ฝนตก
นี่อันนี้เป็นหน่อไม้หวานนี่ลวกรับประทานได้เลยนี่เป็นหน่อไม้หวาน
ไปตุ้ม
หวานบ้องหวานบอก
เออหามาใหม่ๆสดๆเลย
โอ้ตกมันไปไรแล้วถึงสู้ดีเสียปะนะ
ต้ม
ตกมันไปไรเลยเอ้า
หน่อไม้ได้นะลูกเอาแต่หน่อขาวๆนะ
เราจะมาเลือกมันไม่ได้เราจะเลือกก่อน
เลือกเลยเลือกเอาแต่หน่อขาวๆเอาขันชามมายายดา
ขาขาวขาว
เอาขันชามมาหาแต่อันขาวๆแต่ดำๆนะไว้ต้มทีหลังป้า
เขาเจาะได้บ่เฮ้ย
เจาะแล้ว
นอ
เออต้มมาแต่ขาวๆมาก่อนนี่แบบนี้
ขาขาวๆก็พอไว้แต่บางคนขาลาย
เอาแต่หน่อแบบนางดินเนี่ย
นางดิน
ค่อยว่าหน่อใหญ่มันก็เยอะอยู่นะ
แต่บางคนขาลาย
หม้อใหญ่ก็มีนะ
ไม่เอาไหนเลย
แต่ว่าคนจะกินเร็วนั่นไหม
ข้าวต้มพร้อม
เขาต้มไปห่อไปอื่นบนเสาน้ำไดบอกินน้ำละตู้ไดบอ
ได้ หรือว่าต้มหมด
คอยว่าต้มหมดเลยหม้อใหญ่
ต้มหมดเลยแล้วถ้าเอาอันขาวๆไว้อยู่
ไม่ต้องเสียหลายที
กินง่ายเนาะ
มันจะหมดอยู่บ่นี่นะ
หมดหม้อใหญ่อยู่
ป้าจะไปให้ใครบ้างก็เอาไป
หรือป้าจะไปฝากใคร
เสียง
โอ้เดี๋ยวฝากมัน
ฝากมืด
เมื่อกัน
โอเค
เออได้
เอาใส่ถุงมาฝากมืด
ฝากไปเลยครึ่งนึง
เสียงไปเป็นเสียงไผ่แต่ซนเสียงซนเสียงอยู่
จัก
คนหิวแสง
หิวแสงครับ ไทบ้านกกอกกกตูม
โอ้ย หมู่บ้านนี่ข่อยได้ยินตาป่าว่าเจ้าไปบุกนาข่อยบอก
ตาเหิงอีก
ข่อยบ่เห็น
ข่อยมาอยู่จำปาดง ข่อยไปหยังกกอกพุ่น
ข่อยไปนาข่อยเห็นรถไวๆ ข่อยเลยถามมาใน
ค่อยหมุน
เออ ผู้ใด
ข่อยบ่ได้อยู่เฮือน หมู่บ้านนี่ข่อยเห็นรถ
เอาติ
ไวๆ ข่อยเลยจังทักมาน่ะ
แม่นบ่
มีคนถามผัวข่อยว่าเจ้าไปบุกสวน
ไปตาเหิงอีก แล้วตั๋วเจ้าได้หั่นน่ะ
แม่นบ่
เออ แล้วตั๋วเจ้า
ข่อยว่ารถคือรถบ่ ซั่นดอกหมู่บ้าน
<laughs> ใส่ตั๊กแตนข่อย พ่อใหญ่เป่าใส่ตั๊กแตนข่อยล่ะ เมื่อวานก็ไปทวงเอาแหละ
กินเหรอ ของกินเหรอ
ปล่อยไปเลย
เห็นเจ้าไปแล้วเลยปล่อย
โอ้ พ่อข่อยขี่รถผ่านไปฮอดบ้านลุงแล้วฟ้าวปล่อยเลยแม่นบ่ เดี๋ยวมันแวะมาเอาแน่ๆ แม่นบ่
บ่ได้กินนำคุณนายสวนผักเพิ่นบ่มื้อนั้นน่ะ
โอ้ ได้ เพิ่นให้กินสองสามโตนี่ล่ะ เออ เป็นแต่ได้ตนนึง
แช่ไว้กินเอง
เออ ก็จังว่านี่ล่ะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิไลฟ์สดแล้วนี่
อะไรลูก
ไลฟ์สดแล้ว
แบ่งขนมด้วย รู้จักแบ่ง เพิ่นจะกลับกกอกละมั้ง
ไปแบ่งแม่ออฟ ก็เลยไปแบ่งให้
เออ
แม่มือละเมื่อไหร่น่ะ แม่มือละเมื่อเนาะ
เออ ป้าแบ่งเลย ป้าไว้เฉพาะต้มก็พอ
แบ่งลุงพลไหมคะ
เอาไปเยอะๆ
มื้อเนาะ เขาก็ไปหลายมื้อเนาะ สิบ่มีผู้ใดอยู่นะ
เอาไปเยอะๆ
เอาไปหลายๆ เอาไปหลาย
ต้มห่อกินไปทางอะนะ
เออ นั่นแหละ
เอาไปหลายๆ เอาไปหลายๆ
บ่ อันนี้ไปให้ย่า
เกินหลายก็เอาไปหลายๆ
ไปให้ย่าได้บ่
เออ เอาไปหลายๆ
ให้ย่าแกง อันนี้โอ้ยหลายเลยสองเฒ่าแล้วไปได้ภาษาพร้อมกันกินบ่เบิดดอกอันนี้ก็ได้
ใส่ตัวไหนถ้าเอาไปมาแล้ว
นี่เด้
แนวนอนแซ่บๆ เอาไป
โอ้ย
โอ้ ตอนนอนขาวๆ แซ่บๆ แล้ว เพื่อนอะ คือน้ำแม่มาเด้ คือน้ำเด้
อยากให้แม่เพิ่นกินก็มาเลือกเอาซะนะ
เออ
ให้ลูกไผ่เลือกกันเนาะ เขียวให้แม่ ให้แม่ยา
<laughs> จบข่าว โอ้
ให้แม่เพิ่นกินนั่งเบิ่ง
มีแซวนะคะ มีแซว
ให้ลูกสะใภ้บ่
เออ น้องขาวให้ลูกไผ่
เออ
น้องเขียวให้แม่ยา
ยายดาจัดการเลยยายดา
จัดการ เฮาสิดังเตาถ่านหรือดังเตาแก๊ส
เตาถ่านดีกว่าไปเลย เตาแก๊สมันแบบ มันแบบดานเนาะ
ดังเตาถ่านบ่ป้า
มีถ่านไหมล่ะ
เขาได้ถ่าน
ถ้ามีถ่านดังเตาถ่านเลย เนี่ยถ่านตั้งหลายสอบ โอเคเลย แม่ดาล้างแล้วก็ต้มเลย บ้านแอซิดมีบ่หน่อไร่นะ บ่มีมันบ่
มีครับ
มีอยู่เนาะ เมืองอุดร
มีเหรอเนาะ
มีเบิดเมืองอุดร
แต่บางคนขาลายไม่เอาไหนเลย
น่า น้อยน้อย
เฮ้ย มันติดปานเฉยเลย เฮ้ย เต๊ะ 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 เต๊ะ
ต้มก็ทันได้กิน
มันจะไปแล้วค่ะ
ไม่ให้ไปด้วยเด้อวันนี้
เดี๋ยวห่อไปกินนู่นด้วย
มันค่ายนี่นะ มันค่าย ค่าย ค่าย ค่ายไม่ไร
ลุงคิดโกหก บอกให้ไปเก็บเสื้อผ้า บอก
โป่งเลยเนี่ย ลุงคิดโกหก งานเข้าเลยนะ
อะไร
ลุงคิดโกหกไปเก็บเสื้อผ้า
แล้วไม่รอ วันนั้นไม่รอแอดมินน้อยเหรอ
เอาก็บอกว่าไม่ได้กลับ บอกว่าไปกินข้าว
เอา ก็บอกว่า เออ ให้แอดมินน้อยไปเอาเสื้อผ้าก่อน บอกให้รอแอดมินน้อยก่อนนะ
เออ ร้องไห้จนว่า
โอ้
แต่ลุงชิด
เขาคิดถึงก็โทรหาก็ได้นะ
เสื้อผ้าแล้วหนีเลย
เอา
คิดถึงเขาโทรหาก็ได้ อย่าหาเรื่องนะ
เอา มื้อนั้น ไอ้
ไอ้นั่นก็โทรหา
แม่ออฟไม่ได้รอหนูเหรอลูกฮะ
พี่พายก็โทรหา
แม่ออฟไม่รอหนูเหรอ
ไม่รอแล้ว
โอ้ลุงอุตส่าห์บอกว่ารอน้องแอดมินน้อยด้วยไปเอาเสื้อผ้าว่ะ
เขามีโทรศัพท์เขาโทรหาก็ได้
เพิ่นโทรหาเบ้เพิ่นแล้ว
ลุงชิดถึงไม่รู้เรื่องเลย
เด็กก็หลอกได้หลอกเอา
หลอกได้หลอกเอาก็โทรหาก็ได้ หยุดเดี๋ยวนี้นะห้ามพูดต่อ
เอาไป
เพื่อมันก็ฮู้จัก